สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับจิ๊บนะคะ ที่บ้านปราสาทใต้นี่นะคะตำบลธารปราสาทอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา <laughs> เปิดตัวอลังการมากอากาศดีมากเลยนะคะ วันนี้เดี๋ยววันนี้จิ๊บจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมความสวยงามของชุมชนนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง ตามมาเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้จิ๊บก็อยู่กับท่านผู้ใหญ่พรชนกแรมพิมายนะคะ ซึ่งวันนี้ท่านก็จะเป็นคนพาเราไปเยี่ยมชมนะคะ บรรยากาศแล้วก็ความสวยงามที่ชุมชนนี้ด้วย สวัสดีท่านผู้ใหญ่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวให้ท่านผู้ใหญ่แนะนำตัวอีกหนึ่งรอบแล้วกันเนาะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรชนกแรมพิมายนะคะ เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ดบ้านปราสาทใต้อำเภอโนนสูงค่ะ ชุมชนของบ้านปราสาทใต้หมู่ที่เจ็ดนะคะ เป็นขุดค้นมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ค่ะ ก็จะนานแล้วก็จะค้นพบไอ้ของโครงกระดูกของกระดูก
อืม อ๋อ
ตอนนี้ทางกรมศิลป์เขามาประเมิน
ค่ะ
ว่าจะอยู่ประมาณสาม สามพันปีถึงสี่พันปีค่ะ
โอ้โห
ที่แบ่งที่เราจะพาไปดูค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่ง
โอเคค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะได้ไปชมความสวยงามอย่างที่ท่านผู้ใหญ่แนะนำกันนะคะจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวตามไปดูกันได้เลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กับท่านผู้ใหญ่นะคะที่แหล่งขุดค้นนะคะโบราณนะคะหลุมขุดค้นที่หนึ่งนะคะก็ที่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่เลยนะคะที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
แบ่ง อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีที่อื่นอีกด้วยใช่ไหมคะท่านผู้ใหญ่ที่
ค่ะมันจะมีหลักๆของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในหมู่บ้านที่ชาวบ้านเคารพนับถือก็จะมีต้นมะขามใหญ่ค่ะคือจะเป็นต้นมะขามเก่าแก่ประมาณร้อยกว่าปีค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ วันนี้ท่านผู้ใหญ่ก็จะพาเราไปชมด้วยใช่ไหมคะ
ร้อยกว่า ค่ะแล้วก็มีศาลตะปู่เจ้าบ้านค่ะ ซึ่งจะอยู่ในจุดเดียวกัน
อืม โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปชมความสวยงามกันต่อเลยค่ะและนี่นะคะก็คือศาลปู่ตานะคะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่อยู่คู่กับชุมชนนี้มานานมากๆเลยนะคะใครที่มาท่องเที่ยวนะคะที่นี่เนี่ยก็จะต้องมากราบไหว้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วนะคะท่านผู้ใหญ่ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ค่ะ ตอนนี้อยู่การแปรรูปการทำหมวกจากต้นกกค่ะ แล้วก็กล่องกระดาษค่ะ
อื
ซึ่งมีคุณยายจะทำตรงนี้เป็นประจำค่ะที่
ม โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปหาคุณยายข้างในดีกว่า
ค่ะ
กลุ่มหัตถกรรมจากสานจากเส้นใยพืชบ้านปราสาทใต้เฮ้ อุ๊ยสะพานอะไรอ่ะสวยจังเลยไปดูกันค่ะ อืมอ้ายนะคะวันนี้ สนุกทั้งวันเลยได้ไปหลายที่มากๆนะคะวันนี้ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ไปดูหลุมขุดนะคะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ด้วยศาลปู่ตาไปเจอต้นมะขามยักษ์ใหญ่มากๆเลยขนาดเก้าคนโอบนะคะเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่น่าอยู่มากๆนะคะเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาชมความสวยงามนะคะแล้วก็อารยธรรมต่างๆนะคะที่ชุมชนปราสาทใต้นะคะก็เชิญกันได้เลยนะคะ